การยิงประตูได้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีรู้สึกดีครับ ก็ดีใจดีใจทีมชนะ
ไม่เห็นยูดีใจเลยตอนยิงได้
ก็รอลีกเกมก่อน
นะฮะแต่ assist one ไปแล้วเนาะแล้วก็
ใช่ครับ
หนึ่งแล้วเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับดีขึ้น
นะฮะมีใครแซวไหมเท่แซวไหมว่ายิงได้
ไม่ก็โอเคครับ ก็ทุกคนดีใจชนะ
เออ
3-1
รอดู ThaiLeague นะ
ใช่ครับ
โอเคแต่พวกพี่ดีใจนะยูยิงได้
ครับขอบคุณครับ
โค้ชพีน่าจะดีใจ
ใช่
โค้ชพียิงประตูได้ดีใจไหม
ที่ทำงานมาถือว่าไม่เหนื่อยเลย
เขาเครียดมากเลยนะ
ใช่ครับ
เขาเครียดเรื่องยูมากพอยูเริ่มกลับมาเล่นดีเขาก็สบายใจ <laughs> อ่า